สวัสดีครับพี่น้อง มา มาครับ กินข้าวเที่ยงครับ โอ้ เสียงหมาเห่าตกใจพี่น้องเมื่อกี้ ช่วงนี้มันบ่มีรถเข้า บัดนี้นี่จะมากินตอนเที่ยงครับ ตอนเช้าบ่ฟ้าวกินดอก มาครับ กินข้าวเที่ยง เที่ยงพอดีเลย เที่ยงประมาณ 10 นาทีแล้ว มาครับ แกงหน่อไม้ส้มครับ ใส่ปลาดุก อ่อมหมูครับ แซ่บๆ คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อากาศร้อนครับ ร้อนบ่ ร้อนๆ ครับ หน่อไม้ส้มครับ โอ้ แดดร้อนครับพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่มี นิ่งซังอยู่ใบไม้ โดนๆ มาเทื่อ บ่ปั๊บมาปั๊บ ร้านอ่อมใหญ่ก็แล้วพี่น้องเอ้ย ถุงละ 20 บาทครับ อากาศร้อนๆ จั่งซี้เนาะพี่น้อง กินตำปลาเผ็ดๆ เนาะ เดี๋ยวข้าวกะดึกก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าเดี๋ยวพากิน บ่มีเวลานึ่งข้าวดอกพี่น้อง นอกจากวันอาทิตย์เด้อ ลูกชายหยุดเรียน นี่ผมก็ต้องมาแต่เช้า ปั่นจักรยานมาเด้ครับ บอกแล้วกินปลาระวังก้างไว้พี่น้อง อันตรายดีเด้ แม่นดอกพี่น้อง ที่ผมกินได้แกงหน่อไม้ส้ม ผมย้านมันบูด ผมจะกินให้มันหมดก่อน นี่ไว้กินช่วงบ่าย 3 ก็ได้ แดดมันฮ้อนนะ ที่ผมจำความได้เด้อพี่น้อง ซุปมะเขือแบบพ่อแม่เฮาเฮ็ดมาน่ะ ตอนเที่ยงตอนหยังก็ยังบ่บูดเด้ แต่เวลามาซื้อกินจั่งซี้ ยังบ่เที่ยงนี่บูดแล้วเด้ ออกส้มๆ ออกนั่นแล้วพี่น้อง จะว่ามันเป็นนำหยัง ที่ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดคือบ่เห็นบูด เนี่ย จั่งแกงหน่อไม้ส้มจั่งซี้ แดดฮ้อนๆ นี่แป๊บเดียวเด้ ส่งออกอาการโลดเด้อ คิดฮอดอีแม่เด้อครับ ซุปหน่อไม้ส้ม ห่อไปโรงเรียนสมัยก่อน แซ่บคัก ข้าวก็เหลืออยู่ครับ ไว้กินช่วงบ่าย 3 พู้นละ อ่อมหมู อันนี้บ่บูดหรอก มันบ่คือพวกนี้เด้ บ่คือพวกหน่อไม้ส้ม ซื้อมาแล้วฮอดบ่าย 3 มันยังบูดโลด จักเป็นหยัง แฮงซุปมะเขือเด้อครับ ฮอดเที่ยงไปแล้วอาการ ไม่หรอกที่ผมไปหากินข้าวรอบค่ำอีกอะ ผมปั่นจักรยานกลับบ้านครับ หิวข้าว 12 กิโลพุ้นเด้ครับ ผมปั่นจักรยานไปกลับเป็น 24 พุ้นเด้ ปั่นจักรยานไม่งาน 12 กิโล ไปกลับก็ 24 พุ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องคนไหนอยากเห็นเส้นทางผมปั่นน่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมถ่ายมัน ที่ผมว่ารถพาล้มครับ รถจักรยานครับ มื้อนั้นฝนตก ไฟแดงพอดีเลย ปวดยังบ่เซาอยู่ครับ จะเดือนหนึ่งแล้วนี่ ทางปูนเนาะพี่น้อง มันบ่แม่นทางทรายเด้ ล้มนิดล้มน้อยก็เจ็บครับ โอเคครับพี่น้อง มีเรื่องเว้าสู่ฟังส่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน หัวใจดวงน้อยๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่ให้กำลังใจกับช่องน้อยๆ ของผมครับผม อย่าลืมนะครับ พาเลาะหากินครับผม ไอ้หนุ่ม ร.ผ. สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ